ถ้าเราจะรู้ว่า pseudoscience คืออะไร ทำไมผมถึงจะชอบว่าพวกเขาเป็นวิทยาศาสตร์ลวงโลกแรกสุดต้องรู้ก่อนว่าวิทยาศาสตร์แท้จริงคืออะไรหรือ real science คืออะไร วิทยาศาสตร์แท้จริงคืออะไรบอกว่าคุณต้องสามารถทำการทดลองซ้ำได้ ถ้าใครบอกว่าไอเนี่ยเป็นเช่นนั้น ด้วยหลักวิทยาศาสตร์แต่เขาไม่สามารถทดลองให้คุณดูซ้ำได้มันไม่น่าใช่วิทยาศาสตร์ที่แท้จริงแล้ววิทยาศาสตร์แท้จริงต้องทดลองซ้ำได้นะหลายๆซ้ำยอมให้คนอื่นทำไม่ใช่ว่าฉันทำอยู่คนเดียวคนอื่นก็สามารถทดลองตรงนั้นได้ผลเดียวกันด้วยนะครับ บอกว่าจะต้องมีการควบคุมไม่ให้เกิดความลำเอียงปกติเวลาทำทดลองเนี่ยเราชอบลำเอียงเออได้ผลไอ้สมมติทำการทดลองสี่ที่ทรีทเมนต์ทำการไปไอ้นี่เราไปเอาน้ำสกัดชีวภาพจากนี้มามันต้องได้ผลดีแน่ๆ ถ้าคุณคิดงั้นปุ๊บนั่นคือลำเอียง สุ่มตัวอย่างเวลาเก็บก็ต้องไปเก็บมาหลายๆที่เก็บมาโดยสุ่มๆไม่ใช่ไอ้ต้นนี้ดอกสวยเอาดอกนี้มาใช้บอกว่าไม่ทราบผลล่วงหน้า หลายครั้งเรารู้ผลล่วงหน้า แล้วเราก็ทำแล้วก็เออตรงตามผลเนี้ย เราก็เลยได้ผลตามนั้นไปด้วยซึ่งจริงๆไม่ใช่แต่สมมติคุณบอกว่าอ่ะเอางี้ผมชอบถาม คุณว่าเป๊ปซี่กับโค้ก เคยกินใช่ไหมฮะ ใครว่าอะไรซ่ากว่า ใครว่าเป๊ปซี่ซ่ากว่าเป๊ปซี่ซ่ากว่า ใครว่าโค้กซ่ากว่า อ้าวมันคนคนเดียวกันป่ะเนี่ยกลุ่มเดียวกันไหมเนี่ยเอาใหม่ อะไรหวานกว่ากัน ใครว่าเป๊ปซี่หวานกว่า ใครว่าโค้กหวานกว่า เอออันนี้มีมีแนวโน้มมีแนวโน้ม มีใครเคยกินโดยไม่เคยดูไหมครับว่ามันยี่ห้ออะไร กลับไปลองทำเล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับแกล้งเทใส่แก้วมาเรียงเรียงเรียงแล้วก็ลองชิมไปเรื่อยๆแล้วก็บอกไอ้นี่หวานกว่าไอ้นี่ไอ้นี่ไม่หวานไอ้นี่หวานไอ้นี่ไม่หวานไอ้นี่ซ่าไอ้นี่ไม่ซ่าแล้วดูซิว่าจริงอย่างที่คุณเคยเชื่อไหม เดี๋ยวรอดูนะฮะไปลองที่บ้านดู ข้อสำคัญต้องมีสถิติด้วย อันนี้เด็กไทยก็ไม่ค่อยเรียน ทำโครงงานวิทยาศาสตร์กันอาจารย์ให้ทำกี่ซ้ำฮะ สามซ้ำ <laughs> เลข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 สวยงามของเราคืออย่างน้อยสามซ้ำเสมอนะฮะ สามซ้ำไม่พอครับถ้าคุณจะคิดสถิติ นะฮะถ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์แท้จริงต้องเริ่มบอกสมมตินะเถียงกันว่าเออไอ้โค้กมันซ่ากว่า คุณต้องบอกว่าผมว่ามันซ่ากว่าอย่างมีนัยสำคัญ นักวิทยาศาสตร์จะชอบตกครับจะต้องแถมคำว่าอย่างมีนัยสำคัญเสมอคือไปพิสูจน์สถิติแล้วอ่ะแล้วรู้ว่ามันต่างจริงๆ เคยเขียนกราฟไหมฮะกราฟแท่ง นะกราฟแตกต่างอย่างชัดเจนพวกเราชอบเขียนปะ มีผลมากกว่าอย่างเด่นชัด นะเด่นชัดชัดเจน แต่ว่าคุณแกล้งกราฟได้จริงปะ คุณแกล้งยืดกราฟขึ้นแกล้งหดกราฟลงคุณก็ได้รูปกราฟที่คุณต้องการแล้ว ซึ่งมันจะต้องมีใช้คำว่านัยสำคัญเข้ามาเปรียบเทียบถึงจะรู้ว่าจริงๆเป็นยังไง ถ้าเข้าใจ real science ปุ๊บทีนี้สนุกแล้วเพราะว่า pseudoscience จะเป็นสิ่งที่คุณจะได้ฟังหลังจากนี้อีกอีกเพียบนะฮะชีวิตผมตอนนี้เริ่มเหมือนโรคจิต คือผมมองอะไรไปเนี่ยเป็น pseudoscience หมดเลย นะเปิดทีวีมาก็ pseudoscience ไอ้นี่ก็ pseudoscience จนไปหมดเลยที่บ้านต้องติดจานดาวเทียมเปิดทุกช่อง pseudoscience หมดเลยนะฮะโรคจิตมาก pseudoscience เป็นยังไงบอกว่าผมตั้งชื่อมันว่าวิทยาศาสตร์ลวงโลกที่ผมคิดเองนะครับบอกว่าคือการที่แอบอ้างแอบอ้างความเชื่อแอบอ้างต่างๆแล้วบอกว่าไอ้สิ่งที่คุณเชื่อเนี่ยหรือคนที่บอกว่ามันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นวิทยาศาสตร์ คือถ้าเมื่อไหร่เราอ้างว่าไอ้เนี่ยเป็นกระบวนการวิทยาศาสตร์แต่มันไม่จริงเนี่ยผมเรียกว่ามันเป็น pseudoscience นะครับบอกว่ามันไม่ได้ผ่านการทดลองทางการวิทยาศาสตร์เลยแต่คุณบอกมันใช้ได้ไอ้เครื่องนี้เหมือนกันเครื่องนี้ไม่เคยผ่านการทดลองทางวิทยาศาสตร์เลยนะแต่บอกมันใช้ได้ ไม่ได้มีหลักฐานใดๆมาสนับสนุนนะครับไม่ได้ทดสอบอย่างน่าเชื่อถือแล้วก็บอกว่าไม่ว่าจะไงก็ตามไม่ว่าคุณบอกว่าคุณทำกันคุณคุณทำสาธิตให้ดูคุณขายของคุณบอกว่ามีคนอธิบายคุณได้ว่าเออมันใช้ได้ได้ผลจริงแต่ถ้าสุดท้ายมันไม่อยู่บนหลักการวิทยาศาสตร์ใดๆเลย นะฮะมีคุณหมอชื่อดังคนนึงบอกว่าไม่รู้ค่ะว่ามันใช้งานได้ยังไงแต่หมอเชื่อว่ามันใช้งานได้ อย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้ก็บอกว่าไอ้เนี่ย pseudoscience มันไม่ใช่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ใดๆเลยนะครับ